สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิลค์ เขมสรณ์หมดกี่แสนทำฟันซี่ละหมื่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตนักแสดงและพิธีกรสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือมิลค์ เขมสรณ์ หนูขาวปัจจุบันอายุ 43 ปี เป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรหญิงชาวไทย อดีตนักแสดงดารานางแบบที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องเสีeดาย จากการกำกับของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลในปีพุทธศักราช 2537 ทางด้านชีวิตส่วนตัวมิลค์ได้เข้าพิธีวิวาห์และจดทะเบียนสมรสเป็นพิธีแต่งแบบเรียบง่ายกับสามี โดยสาวมิลค์ได้เปิดใจว่ารู้จักกับฝ่ายชายเมื่อ 3 ปีที่แล้ว และคบหาดูใจกันมาเรื่อยๆ แต่ไม่ค่อยได้โชว์หวานลงรูปคู่ ส่วนงานวิวาห์ขอจัดง่ายๆตามสไตล์ทั้งสองคน ประทับใจเจ้าบ่าวตรงที่เป็นคนสบายๆเรียบง่าย และชอบศิลปะเหมือนกันคุยกันถูกคอ เรื่องทายาทตกลงกันไว้แล้วว่าคงใช้ชีวิตด้วยกันสองคนจะดีกว่า โดยเธอมีโอกาสได้ออกมาเปิดใจถึงตัวเองที่ลงทุนกับการดูแลภาพลักษณ์โดยเฉพาะกับฟันที่ลงทุนทำซี่ละหมื่นโดยรวมทั้งปากไม่รวมค่าจัดฟันที่เคยทำมาก็ตกประมาณ 300,000 กว่าบาท และบอกเลยว่าสวยสมราคาจริงๆ ทั้งนี้สำหรับทางด้านการศึกษาเธอจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโทจากสาขากฎหมายระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยลอนดอนเมโทรโพลิแทนประเทศอังกฤษ ทั้งนี้หากใครอยากติดตามชีวิตของเธอเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่ IG ส่วนตัวเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก v o c i e News ขอบคุณครับ